Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคำถามนะครับ ที่ผมไปเจอมาใน growth hacking เนาะเขาบอกว่า คุณควรตั้งคำถามเหล่านี้นะครับ อยู่กับตัวเองบ่อยๆ มันมี สิบ คำถามนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการเติบโตของตัวเอง นะฮะ บทความนี้เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยการพูดถึง speech ของ Steve Jobs นะหลายท่านจำได้นะฮะของ Steve Jobs ที่ไปพูดตอน นักเรียนสแตนฟอร์ดจบเมื่อปี สองพันสี่ หรือ สองพันห้า นี่แหละ ซึ่งเป็น speech ที่ยอดเยี่ยมมาก ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยฟังมาแล้วนะ ลองกลับไปฟังอีกรอบสิ บางทีได้อะไรเยอะนะฮะ เขาก็เขาก็พูดถึงว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นคนที่ ตั้งคำถามเยอะมากใน speech นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาแงะดูโครงสร้างของมันเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องความสำคัญของการถามตัวเองจริงๆว่า ชีวิตคุณคุณจะเอาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดอยู่เขาจริงเขาพูดสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ใครไม่ได้ฟังนานแล้วก็กลับไปฟังนะฮะดีเลยผมแนะนำเลยนะฮะคือคุณจะได้มุมใหม่นะครับแล้วก็จริงๆเมื่อคืนนี้ก็มีโอกาสได้ฟังของโรเจอร์เฟเดอเรอร์นั่นก็ดีนะนี่เพิ่งมานะฮะอันนี้ปีล่าสุดเลยสองพันยี่สิบสี่ที่ดาร์ตมัธนะฮะ คำถามแรกนะฮะเขาบอกว่าคำถามนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าเป็นคำถามที่ควรจะต้องถามสักหน่อยหนึ่งก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ เราเป็นไงบ้าง นะฮะ ถ้าให้รวมสรุปปีที่แล้วที่ผ่านมาหรือว่าช่วงที่ผ่านมาจะเป็นหกเดือนที่แล้วก็ได้เนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าเราทำได้ เป็นยังไงบ้าง นะครับเรากล้าเสี่ยงมากขึ้นป่ะเขาบอกในมุมในมุมของคำถามเนี่ยเราไม่ได้ถามเพื่อจะถามว่าเราทำอะไรสำเร็จอย่างเดียวแต่เราอยากรู้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นไหมเช่นเราเป็นคนที่เดี๋ยวนี้ขี้อายน้อยลงอ่านะฮะ เอ่อเราเป็นคนที่กล้าเสี่ยงมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับคุณจะตอบคำถามนี้ได้ ก็ต่อเมื่อคุณจด journal นี่คือเหตุผลอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมการจด journal ถึงสำคัญมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นคุณจะใช้วิธีการนึกนึกเอานะฮะแล้วมันก็จะไม่ค่อยครบถ้วนหรอกเอาจริงๆแล้วนะฮะเพราะว่าเราจำรายละเอียดอะไรของชีวิตเราไม่ค่อยได้หรอกนะครับ ข้อที่สอง คนที่เราเคยอยากเป็นมันยังเป็นคนนั้นอยู่หรือเปล่าคือคำถามว่าเราอยากเป็นใครเนี่ยผมเชื่อว่าคำถามนี้เราเคยถามตัวเองบ่อยนะว่าแบบเวอร์ชันของเราอะที่เราเห็นตัวเองเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะครับเราถามตัวเองบ่อยแต่ว่ามันยังเป็นคนนั้นอยู่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้น่าสนใจ ผมได้แง่คิดเรื่องนี้มาจากตอนที่ ไปทำไอ้ เอ็ม บี ที ไอ ไอ้บททดสอบบุคลิกภาพที่เป็นตัวภาษาอังกฤษสี่ตัวนั่นนะฮะคือคือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากหรอกผมรู้มันก็มีมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะปรากฏว่าที่น่าสนใจคือเฮ้ยไอ้คราวที่แล้วกับคราวนี้ที่ทำอ่ะนะฮะ ไม่เหมือนกันแล้วเออแปลว่าตัวเราเองก็เปลี่ยน evolve ไปเพราะฉะนั้นคนที่เราอยากเป็นน่ะก็มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อันที่สามเราชอบช่วงเวลา ช่วงนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนี้หมายถึงว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยหรือเปล่า นะครับนี่ถ้าเกิดย้อนกลับไปเทียบกับ speech ของ Steve Jobs อะ Steve Jobs จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าวันวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตคุณวันหนึ่งคุณจะถูกหมายถึงว่าคุณตื่นเช้ามาแล้วมองกระจกแล้วมองบอกกับตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเราวันหนึ่งคุณจะถูกนะฮะคือมันจะมันวันสุดท้ายจะต้องมาถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีเวลาบนโลกนี้จำกัด ประเด็นก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณตื่นมาแล้วแล้วคุณถามตัวเองว่าวันถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันจะฉันจะอยากทำสิ่งที่ฉันกำลังจะทำหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่ติดต่อกันหลายวันเนี่ยเนี่ยคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าคุณกำลังต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตนะครับผมชอบมากเลยรู้ป่ะคือมันเป็นวิธีการวัดอันหนึ่งที่ง่ายดีนะครับคือว่า คือคำคำถามนี้มันตรงไปตรงมาเนาะวันนี้เป็นวันสุดท้ายคุณจะอยากสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคำตอบมันโอ้โหไม่ติดต่อกันนานมากๆอ่ะแปลว่าเรากำลังไปผิดทางแน่ๆนะครับข้อที่สี่ครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราใช้เวลากับใครมากที่สุดเหตุผลที่ต้องถามคำถามนี้เพราะว่าบุคคลที่เราใช้เวลาด้วยเนี่ยนะฮะเป็นบุคคลที่เรารับอะไรมาเยอะมากรับทั้งความคิดรับทั้ง energy รับทั้งอะไรแบบนี้ถ้าเราอยู่กับคนที่คิดบวกนะครับ มีไอเดียตลอดเวลามี aspiration เยอะๆคุณก็จะมีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นด้วยแต่ถ้าคุณอยู่คนคิดลบขี้นินทาอะไรพวกอย่างเงี้ย ขี้นินทาในตัวดีเลยนี่คือ คนขี้นินทาเป็นเรียกว่าเป็นสัญญาณใหญ่ที่สุดของของการคิด คิดลบนะฮะ ข้อต่อมา ในวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าคุณจับความคิดคุณทันเนี่ยเราคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด อ่ามันเป็นเรื่องงานหรือความรักหรือว่าไม่มีอะไรเลย คิดไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับมันก็เป็นสัญญาณการบอกเหมือนกันว่าเอ๊ะเราต้องเปลี่ยนแผนในการวางแผนชีวิตหรือเปล่านะครับ ข้อที่หก อะไรคือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณณวันนี้เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับ คือเวลาเราถามว่าเรากลัวอะไรเนี่ยเรามักจะนึกถึงว่าแบบเอ้ยเราเรากลัวแมงสาบกลัวจิ้งจกอะไรใช่ป่ะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ พวกนั้นอ่ะมันไม่ใหญ่มากหรอกเทียบกับความกลัวที่อยู่ลึกที่สุดของเราตอนนี้ว่าถามว่าเรากลัวอะไร เหตุผลที่คำถามนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่ไปจัดการกับมันบางทีไอ้ตัวนี้คือ roadblock ที่ใหญ่มากเราไม่รู้ตัวนะฮะมันอาจจะมาตั้งแต่ตอนเด็กๆละมันมีงานวิจัยหนึ่งที่เขายกขึ้นมาแล้วผมคิดว่าน่าสนใจเขาบอกว่า คนเราเนี่ยบางคนที่ไม่กล้าลองผิดลองถูกเพราะ inner child คือเด็กคนนั้นน่ะที่ที่เป็นตอนเด็กๆนะฮะ ถูกสอนมาและถูกเหมือนกับ คือต้องเป๊ะห้ามผิดเลย อ่ะผิดคือถูกทำโทษ ถ้าเราไม่แงะนี้ออกมานะไอ้ inner child เนี้ยมันจะไป มันจะไปบล็อกเราเวลาเราอยากทำอะไรใหม่ๆอันนี้อันนี้อันนี้มันค่อนข้างตรงไปตรงมา ซึ่งจริงๆ เคยได้ยินเคสแบบนี้หลายคนเหมือนกันนะครับผมเคยคุยกับนักจิตบำบัด ท่านหนึ่งแล้วเขาก็พูดเนี่ยประเด็นเนี่ยว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย คนจำนวนมากที่ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันย้อนกลับไปถึงเรื่องวัยเด็ก แล้วเด็กคนนั้นยังอยู่ เราเราเราซ่อนเขาไว้อยู่ในบุคลิกภาพของเรานี่แหละ นะครับ ข้อต่อมานะครับ เราจะสามารถทำให้ตัวเองท้าทายตัวเองได้ยังไงบ้างในวันนี้เลยอ่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไปยิม นะฮะ เรายกเอ่อท่าเนี่ย bench press เนี่ยน้ำหนักเท่านี้ตลอดเนี่ย <laughs> เพราะว่าเหมือนบางคนบางคนแบบเหมือนแบบชินนะเนาะยกเป็นนี้ตลอด เฮ้ยวันนี้ลองใหม่ ขอเพิ่มสัก สองโลนะได้ไหมข้างละสองโลอะไรเงี้ยหรือไม่ อะไรก็ได้นะจริงๆมันเรา challenge ตัวเองได้ตลอดเวลา นะครับหรือว่าเรา challenge วันนี้ว่า วันนี้เรารู้ว่าจะรถติด สมมติว่าตอนนี้สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นฝนกำลังตกอยู่ เราต้องกลับบ้านหกโมงครึ่ง เรา challenge ตัวเองว่าวันนี้เราจะทำให้รถติดคือรถติดทำอะไรไม่ได้ เพราะเราก็ต้องขับรถกลับบ้าน แต่เรา challenge ตัวเองว่าวันนี้จะรถติดให้ได้เรื่องที่สุด ถ้าเรากลับกับคนอื่นนะครับ เราใช้เวลาในการคุยเรื่องที่ไม่เคยคุยกับเขาได้ไหม ถ้าเรากลับคนเดียว วันนี้เราฟัง audio book ให้จบสักเล่มไหมเออลอง challenge ตัวเองดู challenge กับความอยากจะฟังเรื่องอะไรที่มันบันเทิง ลองมาฟังของที่มันมีสาระไหมนะครับ ข้อที่ แปด อะไรต้องเกิดขึ้นกับเรา เพื่อจะให้เรา สำเร็จอ่านะครับคำถามนี้ผมชอบคือ ที่เราจำเป็นจะต้องถามคำถามนี้ เพราะว่ายิ่งคุณเข้าใจชัดขึ้นใน factor ที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของคุณมากเท่าไหร่ นะฮะ คุณจะสามารถที่จะบริหารจัดการมันได้ดีเท่านั้น ถ้าภาพมันเบลอๆ คือคุณไม่รู้ว่ามันอะไรก็ไม่รู้ทำให้ฉันสำเร็จเนี่ยนะฮะ คุณก็จะไม่หาหาของพวกนั้นมาไม่ได้ ผมยกตัวอย่าง ถ้าเราคิดว่าความสำเร็จในธุรกิจของเราวันนี้ คือการหนึ่ง ทีม head ทั้งหมดต้องเก่ง ในงานของตัวเองมากๆสองต้องสามัคคีกัน สมมุตินะ สมมุติว่าคุณคิดแค่นี้นะ ถ้าคิดแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะดีไซน์เรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้แล้วเราโฟกัส energy ทั้งหมดไปในการทำเรื่องนี้ เพราะคุณบอกว่าความสำเร็จของเราขึ้นอยู่กับเรื่องนี้นะครับ ข้อต่อมาอะไรคือ priority ใหญ่ที่สุด สาม อย่างใน หก เดือนต่อจากนี้ตรงไปตรงมาเนาะนะก็คืออะไรก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่า priority ของคุณคืออะไร คุณก็จะใช้เวลากับเรื่องนั้นเยอะ ข้อที่สุดท้าย ถ้าเกิดว่าเราทำในแบบเดิมที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยนะฮะ เราจะถึงเป้าหมายใน ห้า ปีไหม ถ้าคำตอบคือไม่เนี่ย อาจจะต้องคิดดีๆ คนส่วนใหญ่จะประเมินความสามารถตัวเองค่อนข้างไปในค่อนเป็นในทางสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันมีแนวโน้มที่จะเจอไอ้ของที่ไม่คาดฝันไอ้ห้าปีเนี่ยมันมีแนวโน้มจะยาวกว่านั้นถ้าแต่ถ้าเราคิดว่า ห้า ปียังไม่มีโอกาสได้เลยเนี่ยเฮ้ยเราอาจจะต้องคิดอะไรใหม่ละนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กเบาบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า แปด ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย